กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ หลังจากที่เราเปิดตัวจอยสติ๊ก Vader 3 Series ออกไปนะครับ กระแสตอบรับนั้นก็ดีเกินคาดครับ และก็หลายๆ คนนั้นก็อยากรู้นะครับว่าตัวไหนเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากว่ากัน เดี๋ยวเราไปเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตกันไปเลย แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาดูของข้างในกล่องกันบ้างนะครับ ทั้ง 2 จอยเนี่ยให้อะไรกันมาบ้างนะครับ ในด้านของ Apex 3 ท่านจะได้สายเชื่อมต่อแบบ Data สายถักนะครับ แล้วก็จะได้ USB dongle สำหรับต่อไร้สาย แล้วก็แผ่น light board 4 แผ่นสำหรับ Custom Joy ทางฝั่งของ Vader 3 Pro นั้นท่านจะได้สาย Data ธรรมดานะครับ เราจะได้ USB dongle สำหรับเชื่อมต่อไร้สายเท่านั้นครับ มาดูที่ลักษณะจอยกันบ้างนะครับ ลักษณะ Layout การวางปุ่มหลักๆของทั้งคู่นะครับ ก็เรียกว่าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Macro M หลังจอยทั้ง 4 ปุ่ม และปุ่ม ABXY แบบ Micro Switch Mechanical โดย Vader 3 Pro นั้นนะครับ ด้านหลังจอยจะเพิ่มลูกเล่นเข้ามาที่เราสามารถสับสวิตช์เพื่อใช้ trigger ได้ทั้ง 2 แบบ และก็ปุ่มพิเศษ CZ ประจำซีรีส์นี้ก็มีมาให้ใช้งานกันอีกด้วยครับผม ส่วน Apex 3 นั้นมีจอ LED สะดวกในการเรียกใช้งาน และจอก็ยังรองรับรูปภาพ หรือไฟล์ GIF สำหรับแต่งจอเท่ๆเก๋ๆได้อีกด้วยนะครับ ทั้ง 2 จอนั้นรองรับไฟ RGB Color ตำแหน่งของไฟ Apex 3 นั้น ก็จะอยู่ที่ Light Board และ Vader 3 Pro นั้นจะอยู่ที่ V-Motion กลางจอยครับ แกนอนาล็อกของ Apex 3 นั้นใช้ของ APLS Stick ส่วนของ Vader 3 Pro นั้นแกนอนาล็อกเปลี่ยนมาใช้ของ K-Silver Hall Effect ที่เขาเคลมเอาไว้ว่า No Drift ซึ่งอันนี้นะครับต้องมาดูกันระยะยาวนะครับ ด้านบนของจอยนะครับรองรับกริปจับโทรศัพท์ และทั้งคู่ก็ยังรองรับแท่นชาร์จ Magnetic Charging ของ Flydigi ด้วย Apex 3 นั้นให้แบตมาจุกๆ ถึง 1,500 มิลลิแอมป์น้ำหนักอยู่ที่ 450 กรัม ส่วน Vader 3 Pro นั้นแบตให้มา 800 มิลลิแอมป์น้ำหนักอยู่ที่ 250 กรัมครับผม ในด้านฟังก์ชันนะครับ จอยทั้งคู่ก็รองรับ multi-platform ได้ทั้ง PC Notebook Mobile Nintendo Switch รองรับการใช้งานแบบใช้สายและไร้สายด้วย USB Dongle Wireless รองรับโปรแกรม Flydigi Space Station บน PC และ Flydigi Game Center บน Play Store ของ Android ทั้งคู่นะครับเป็นจอยแบบ MFI ที่รองรับบางเกมบน App Store ของ iOS แล้วก็มี Motion Sensing หรือ Gyroscope 6 แกนให้ใช้งาน มี Vibration สั่นสมจริง และก็มี Turbo Macro Function ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้ใช้งานกันได้แบบจัดเต็มด้วยเลยครับ จุดไฮไลท์เด่นๆนะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนของทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับ ในส่วนของ Joy Apex 3 นั้นปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆครับว่าระบบ Force Feedback Trigger หรือ Adaptive Trigger ของเขาสุดยอดจริงๆ หาตัวเทียบได้ยาก มีให้เลือกใช้งานได้ถึง 3 แบบ จะตั้ง manual เองก็ได้แบบอิสระแยก 2 ข้างได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Semi Auto Trigger สั่นเมื่อกด Racing Trigger แบบกดแล้วหน่วง Sniper Trigger แข็งแบบไกปืนก็สามารถทำได้ ใช้งานได้ง่าย แม้ไม่ได้เข้าเกมก็กดแล้วก็ทำงานได้ทันที หรือจะตั้งให้ทำงานเองกับเกมที่รองรับก็ได้อีกด้วยครับ อย่างเช่นเกม Cyberpunk Resident Evil Red Dead Redemption Elden Ring นะครับ ต้องเป็นเกมที่ตัวโปรแกรมรองรับด้วยนะครับ ส่วนของ Vader 3 Pro นั้นกับ Impulse Trigger ของเขานะครับ คือระบบสั่นที่จะช่วยเสริมความสมจริงให้มากขึ้น การทำงานของปุ่มนั้นจะสั่นเบาๆ นุ่มนวลค่อนข้างฉลาด แต่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะกายภาพของเกมนั้นด้วยนะครับ เกมบน Steam เนี่ยส่วนใหญ่ก็รองรับ Impulse Trigger ทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถตั้งรูปแบบ Trigger ได้เองแบบ Apex 3 นะครับ แต่ตัวจอยก็ Trigger Switch ด้านหลังจอยให้ปรับใช้ได้ครับ โดยดันขึ้นจะเป็นแบบ Trigger แบบ Micro Switch Mechanical และดันลงจะเป็นแบบ Linear Trigger ที่ปรับความลึกการกดได้ มาถึง feeling โดยรวมกันบ้างนะครับผมหลังจากที่ผมได้นำทั้ง 2 จอยเนี่ยมาลองเล่นกับเกม World War Z ก็บอกได้เลยว่า feeling การกด trigger ของทั้ง 2 จอยนั้น ก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดครับ จอย Apex 3 จับแล้วบอกเลยครับว่าจอยค่อนข้างหนักเลยนะฮะ แต่ด้วยฟังก์ชันต่างๆที่เขาให้มาเยอะบวกกับ Adaptive Trigger ก็ทำให้เล่นสนุกกดมัน จอยสั่นได้แรงสะใจ ใครที่ชอบเล่นเกม hardcore ดุดันเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของ Joy Vader 3 Pro นั้นน้ำหนักก็กำลังดีไม่หนักหรือเบาไป ปุ่มต่างๆถูกอัปเกรดขึ้นมาเทียบเท่า Apex 3 ตอบโจทย์การใช้งานที่เหมาะสมนะครับกับ Impulse Trigger เนี่ยของเขาก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบลงตัวแบบที่เราไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าใด ๆ เลย ตัวจอยจะสั่นสมจริง อย่างเช่นเวลาเหนี่ยวไกนะครับ ตัว trigger จะสั่นให้ feeling ที่ดีมากๆ เกมบน Steam เนี่ยรองรับเยอะแล้วก็ feeling เล่นสนุกกดมันในแบบ Micro Switch แล้วก็ในแบบของ Linear Trigger ด้วยก็เล่นเพลินๆวางไม่ลงเลยแหละครับ สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆนะครับ โดยเราจะสรุปราคาไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ Apex 3 ราคาอยู่ที่ 3,490 บาท และ Vader 3 Pro ราคาอยู่ที่ 2,390 บาท เอาละครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องลาจากกันแล้ว ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Flydigi ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ